กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้เรามากินกาแฟริมท่าเรือกันนะครับ เรานั่งที่ที่นั่งรอผู้โดยสารท่าเรือนี่เองนะครับ ท่าเรือเราก็จะตัดลงมาจากระเบียงบ้านนี่แหละนะ เพราะว่ามันมีอะไรมุงหลังคาไว้ดีเราก็เดินลงมานะ ตอนนี้ ลงวันนี้ก็เป็นท่าเรือมันอาจจะเอียงนิดหน่อยนะเพราะว่า <laughs> เอ่อ ขี้โคลนมันทรุดลงนะเราทำไม่ยากหรอกเราใช้แม่แรงกด กดไม้ตัวหนึ่งลงไปเพื่อยกมันขึ้นมาเนาะ แล้วไม้ตัวนั้นก็ฝังดินไปเลยแล้วตีติดกับเสานี่ก็โอเคอยู่นะ เรือเราก็เพิ่งได้เรือ ซึ่งทำความสะอาดมานะตัวนี้ เขาแนะนำให้ถ่วงทรายเราก็ใส่เข้าไป แต่น้ำนี่ฝนตกนะครับเมื่อกี้นี้เราต้องวิทน้ำออกก่อน ตัดกับ ลูกน้องเมื่อวานนี้ก็ได้ไม่ไม่เยอะนะเพราะว่าเรากลัวล่มอีกเรือล่มวันก่อนนี้เรา รู้สึก <laughs> ไม่ดีเลยนะเพราะว่า มันไม่ได้ตั้งใจเนาะมันสำลักน้ำอะไรด้วย ทีนี้เราก็จะพยายามทำคนเดียวที่ตัดไม้เก็บขยะบ้างนะ ก็ เพื่อ ต้อนรับนี่แหละปีใหม่นี่แหละนะปีใหม่นี่เพื่อนจะมาหา จะพากันล่องเรือบ้างก็จะเรือแบบนี้บ้างเรือถีบบ้างเนาะ ก็แล้วแต่นะ ทำความสะอาดออกแล้วก็พอที่จะดูได้อยู่นะ สะอาดสะอาดแต่ว่าตัวรอบคลองเองนี่คลองเองนี่ยาวมากนะครับ ประมาณสามร้อยกว่าเมตรสี่ร้อยเมตรนี่แหละวันหลังนี่ผมจะ เอ่อ เอากล้องอีกแบบหนึ่งให้ขี่เรือแล้วก็พายถ่ายไปได้ติดคอไปเลยนะแต่กล้องตัวนี้นี่ไม่แน่ใจนะ <laughs> เกิดเรือล่มมานี่เราแย่เลยนะ เพราะว่า มันคงทนน้ำไม่ได้อะไรหรอกซัมซุงนะตัวนั้นมันดำน้ำได้สิบแปดเมตรเนาะ ตอนนี้ ทำความสะอาดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ใช้คนช่วยบ้างตัวเองบ้างนี่ตัดต้นไม้บางต้นที่มัน ที่มันไม่อยู่ในทรงนะโดยเฉพาะไม้พยุงนี่โดนตัดเยอะมาก ตัดทิ้งนะครับไม่ได้ตัดเอาหรอกเพราะว่ามันยังไม่ใหญ่อายุมันก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดปีหกปีเจ็ดปีนะ เท่าขา นี่แหละประมาณนี้เราก็ต้องทิ้งนะ อันนี้นี่ เราปรับแต่งเพื่อมันอยู่ได้นะเพราะไม่ไม่งั้นมันก็โค่นลงไปทับตัวอื่นบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้เราจะเห็นปลา ที่เข้ามาจากนา คลองเรานี่ต่อกันนาชาวบ้านนะครับทีนี้เราก็จะเห็นปลาเล็กๆคือท่านลมหนาวมาปั๊บเขาก็จะเข้าที่น้ำลึกเนาะ แรกๆนี่เรากะไอ้นี่นี่เรากะไม่ถูกเท่าไหร่นะ ต้นมะพร้าวนี่เพราะว่า ตอนนั้น เรากะว่าจะไม่เอาน้ำมากขนาดนี้นะ แต่ ทำไปทำมาเราก็อยากได้เยอะ นะทั่วไปโดยทั่วไปเลยมะพร้าวโดยทั่วไปของเรามันจึง แช่น้ำเป็นส่วนมากนะ ให้ดูเนี่ยเห็นไหม มันจะแช่น้ำลง บางอันนี่มิดที่เห็นแต่หัว <laughs> มิดมากเลยแต่กลุ่มนี้ก็ ถือทำก่อนเพื่อนแล้วล่ะออกลูกแล้วตอนนี้นะ ออกลูกแล้ว ก็ทำตั้งแต่นู่นแหละนี่ออกลูกแล้ว แต่เราบำรุงยังไม่ดีอะไร มันก็เลยจมน้ำแบบนี้แหละรุ่นแรกๆแต่รุ่นต่อมานะ รุ่นต่อมาก็พวกนี้ มันก็จะอยู่ในระดับที่โอเคนะ น้ำขึ้นเต็มที่ก็แค่ถึงนะตอนนี้นี่ห่างไปประมาณ ฟุตหนึ่งหรือเปล่านะไม่ถึงฟุตหรอกนะยี่สิบเซนประมาณนี้ กำลังสวยนะครับพวกนี้ แต่ตัวนี้นี่ก็ ถึงน้ำเหมือนกันนี่กำลังถ้าดีสุดคือตัวนี้นะผมว่าตัวนี้ดีสุด อาจจะดีกว่าตัวนั้นด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเวลาเราทำสิ่งก่อสร้างลงไปใกล้ๆมันที่ทางเดินบ้างอะไรบ้างดูมันจะมีความสวยกว่า มันจะทำให้เราได้บรรยากาศกว่านะที่ไอ้ที่มุดน้ำแบบนั้น <laughs> มุดน้ำแบบนั้นนี่ไม่รู้จะทำสะพานไปยังไงปกติสะพานแบบที่เราเดินเนี่ย เราก็จะทำข้างนอกนี่แหละ ถ้าเราทำหลังคูมันก็จะเป็น <coughs> สะพานนี้อยู่บนดินหมายความว่า ครอบดิน ลงเตี้ยก็ มีโอกาสว่าพวกงูพวกอะไรเข้าไปอยู่ข้าง ด้านล่างสะพานได้แต่ถ้าเราทำในน้ำเนี่ย มันสะดวกกว่านะ ไม่ต้องกลัวงูมาอยู่ข้างล่างหรือตะขาบหรืออะไรเนี่ย แต่ถ้าเราทำไปแล้วก็ยื่นที่นั่งที่อะไรมา ล็อกละสามเมตรสามเมตรก็ทำได้หลายล็อกอยู่นะตัวนี้เนี่ยพอได้กินอาหารเนาะเรากะว่า โซนนี้จะเป็นโซนที่ทำ ร้านอาหารนะครับยื่นที่นั่งลงมาจากตรงนี้มาตรงนี้อาจจะเยอะๆหน่อย สัก ห้าหกซุ้มนะ แล้วก็ข้างบนด้วยลานหน้าบ้านด้วยเนี่ย มาจะนั่งกันได้ครบนะความจริงไม่ได้คิดมากหรอกเพราะเราไม่ใช่นักทำอาหารอยู่แล้วเนาะ เราก็เหนื่อยนะ เพราะเราทำไม่เป็นนั่นเองนะหลังบ้านนี่อย่าไปพูดถึงนะเขาไม่โอเคกับเราเลย เราก็ต้องหาลูกน้องมาทำ เนี่ยนั่งแถวนี้ก็ได้นะครับนี่ ได้เยอะอยู่เรากำลังตีที่นั่งบ้างเรานั่งบนลานนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนั่งเล่นนั่งชมปลานั่งเล่น โทรส่งโทรศัพท์ นี่มี ไวไฟ แล้วนะครับแล้วทำฝั่งนู้นมาด้วยนี่ คงลำบากนะเพราะว่า เราต้องเว้นช่องให้เดินเรือได้นะ บริเวณนี้เรามาเก็บไม้เก็บอะไรออก ก็จะเดินเรือแล้วทำสะพานตรงนั้นใหม่ ให้เดินอ้อมไปฝั่งนู้นได้ก็คือ สามารถพายเรือไปจนถึงที่ขึ้นไป เที่ยวน้ำตกเลยนะ เที่ยวน้ำตกเที่ยวสระว่ายน้ำก็ไปทางเรือนี้ก็ได้ มาจากนู่นเลยนะข้างหน้า เดี๋ยววันหลังพาไปถ่ายอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ เช้าวันนี้นี่เรา ก็ให้ดู เรื่องพิสดารในความคิดเราเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะ ดูพอได้ความ สุขเนาะเออเนี่ย ซุ้มตัวนี้ก็มีเสารถเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังบ้านให้ชอบทานนะ ผมเองบางวันก็มานั่งกินกาแฟตรงนี้นะ โอเคอยู่ แต่ตอนนี้นี่กำลังฮิตท่าเรือก็เลยไปเอาท่าเรือก่อน มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ